ไปพร้อมกันแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เอ๊ะเขาทำไมไม่เทไปเลยทีเดียวหินมันออกมาไงก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวมันก็ซ่อม สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่ สยามสแควร์นะ ก็วันนี้วิ่งจากบ้านไปทำงาน
เททีเดียวอ่ะ
ก็พอดีตอนเช้าท่านรัฐมนตรี ท่านเรียกประชุมหน่อยหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยที่ดูแลกทมแต่ยกเข้าไปแล้วนี้ประชุมสภา ก็วิ่งมาตรงจุดเดิมจุดนี้เป็นจุดที่มีน้ำท่วมขังที่เราเจอ เฮ้ยมาข้างบนเนี่ยเดี๋ยวรถชน พี่กวาดพี่กวาดคนนี้กวาดตั้งแต่อ่ะสัมภาษณ์หน่อยดิพี่กวาด เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยอย่าเพิ่งหนีไปไหน
นะ
อันนี้เราเจอตั้งแต่ผมเป็นผู้ว่า
ค่ะ
ปีแรกเลยนะ
จ้ะ
แล้วพี่กวาดก็จะบ่นว่าบ่นว่าไงไหนบอกดิ
หัวหน้าไม่มาทำร่องอันนี้ให้
เออน้ำมันขังตรงสยามสแควร์ไม่เพราะกวาดแล้วพี่กวาดต้องเป็นคนกวาด
น้ำมันขังน้ำมันท่วมค่ะ แล้ว
กวาดไปลงร่องใช่ไหม
ท่อ ท่อมันไม่ลงค่ะท่อมันไม่มี
ท่อไม่ลง ถูกไหม
ไม่ใช่ท่อไม่ลงท่อไม่มี
ทุกครั้งที่ฝนตกเวลาวิ่งผ่านมาก็จะโดนพี่เขาบ่น
ค่ะ
ว่าไม่ไม่แก้ทีเลย สุดท้ายแก้แล้วตะแดน ก็ทำ
ค่ะ
ราง gutter ยาวเลยนะ
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำระบาย
จ้ะ
ที่กวาดไม่ต้องกวาด
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้จะล้างเนี่ย
อะไรนะ
วันนี้จะมีล้างอยู่
เออก็ไม่ท่วมแล้วใช่ไหม
ค่ะไม่ท่วมค่ะ
ปกติถ้าตกนี้ต้องท่วมแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ท่วมแล้วเพราะว่า
โอ้ยถ้าปกตินะป่านนี้นะ
น้ำมันไหลลง
อย่างเมื่อคืนนี้นะโอ้โห
เยอะเออเมื่อคืน
เมื่อคืนตกหนักมากเลยค่ะ
เหรอแต่ไม่ท่วม
ค่ะ
ถ้าน้ำไม่ขังแล้วพี่กวาดไม่ต้องกวาดแล้วกวาดนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยว
มีนิดหน่อย
แต่เดี๋ยวจะทำให้ไอ้ร่องตรงนี้นะ
ค่ะหินมันกระเด็นออกฉันก็ไม่เข้าใจว่าเขาเขาทำไมไม่เทเลยเห็นไหมเนี่ย
มันมัน เออเดี๋ยวเขาไม่ต้องมาเท ก็ทำให้เสร็จก่อนไงเออ
หน้าดูดิ เนี่ย
พี่กวาดท่านนี้ก็มีเรื่องบ่นเราได้ทุกหน
ค่ะ
มีเรื่องบ่นได้ทุกหน นะใช่ไหม
จ้ะ
อ้าวเรื่องหินเดี๋ยวบอกเขาดูให้นะ
ค่ะ
อย่างอื่นก็เรียบร้อยดีไหมขยะขยะ
ก็เรียบร้อยดีค่ะแต่ก็เต็มเหมือนเดิมขยะ
พี่กวาดมากี่ปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วค่ะ
บรรจุยังอ่ะ
มันถูกแล้วค่ะ
บรรจุแล้วแต่จะเกษียณปีหน้าละ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมรีบเกษียณล่ะ
อยากอยู่นะแต่ไม่เขาไม่ให้อ่ะสิคะ
ไปพร้อมๆกันแหละ โอเค ก็ดีๆระวังรถด้วยนะครับ
อ่า
ก็
ก็เข้างานตอนอายุมากแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนที่แฟนก็ทำอยู่
อ๋อ
แล้วแฟนเขา
เอามาเนี่ยมาเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเฉียว แล้วแฟนไปไหนล่ะ
แฟนเขา
เกษียณ
ตกรถตกรถตกเตงอ่ะ
เอ้าอยู่เก็บขนเหรอ
อยู่เขาเป็นคนขับ
อ๋อ
แต่ขึ้นไปเหยียบขยะข้างบนน่ะ
ลื่น
ถังตรงเตงอ่ะแล้วหูถังมันหลุดอ่ะ
อ้าวแล้วเจ็บเหรอ
เจ็บแล้วตายเลย
เฮ้ย ตกรถขยะตายเลยนานยัง
ตั้งแต่พศห้าสิบค่ะ
โอ้
แล้วก็มาเข้า
เขาเลยรับเข้ามา
มาเข้าค่ะ
แล้วเขาช่วยไหมตอนที่เสียชีวิต
ก็ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ที่ว่าสามสิบเท่าของเงินเดือน
โอ้
ก็ได้เงินเพราะเขาก็เพิ่งเข้างานอายุยังไม่เยอะ
เสียใจด้วยนะ
ตายแล้วก็มาแทนก็เราก็เข้าอายุเยอะ
แล้วลูกอ่ะ
ลูกก็ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่กับกทมนะ
ค่ะ
กี่คนครับ
ทำคนเดียว
แล้วอีกคนอ่ะมีกี่คน
มีสองคนค่ะอีกคนนึงเขาไปค้าขายค่ะ
อ่าแล้วบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ร่มเกล้าค่ะ
โอ้มาไกลนะ
ค่ะ
ขับรถเครื่องมา
ค่ะ
ระวังด้วย ก็ขอบคุณมากเลย เพราะพี่อ่ะเป็นคนให้มีโครงการนี้ผมวิ่งมาไลก็โดนบ่นทุกทีเลย
โอ
บ่นจำได้ไหมจำได้มีคนที่ไลฟ์น่าจำได้นะ
้ ตั้งแต่มาอยู่นอกหน้า
ก็
ไม่ใช่หรอกแต่เมื่อก่อนมันก็ดีอยู่แล้วแต่เนี่ยเขามาทำเนี่ยทำฟุตบาท
เอามาทำฟุตบาทใหม่ ไม่มีทางให้ระบายน้ำไง
เขาไม่มีทางระบายน้ำ
โอเคมีอะไรจะบ่นอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวปีหน้าไปแล้ว
โอ้ยปีหน้าก็ไปเหมือนกันเนี่ยค่ะ
ไปขอบคุณนะ ก็มีอะไรก็บอกเดี๋ยววิ่งมาดูอีก
ค่ะ
วันนี้ดีใจเห็นรอยยิ้มปกติพี่ไม่เคยยิ้มเลยเขาจะบ่นว่าน้ำท่วมเหนื่อยกวาด โอเคฮะ บางเรื่องมันก็ไม่ได้แก้ทันทีนะอย่างเมื่อบอกคนแจ้งแท็ฟฟี่ฟองดูมาอย่างเงี้ยว่าน้ำขังตรงเนี้ยบางทีมันต้องของงบประมาณมีวางแผนออกแบบมันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับถ้าบางเรื่องมันมันอาจจะต้องใช้เป็น งบเป็นขั้นตอนในการวางแผนหน่อยแต่นี่ก็ทำละนะ ก็น้ำจะได้ไม่ท่วมคนรอรถเมล์ได้สบายขึ้นหน่อย นะรถเมล์ได้แล้วก็ไม่เสียเลนในการวิ่ง โอเค ก็ต้องขอบคุณพี่กวาดเขานะเขาเป็นคนที่ชี้เป้าอย่างเงี้ยถามว่าเราวิ่งตอนเช้าทำไมก็เห็นปัญหาของเมืองนี่แหละถ้าเราไม่เห็นไม่วิ่งมาก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีน้ำขังบางทีอยู่ในห้องมันก็ไม่เห็นใช่ไหม พอเที่ยงเที่ยงเย็นเย็นน้ำอาจจะลงไปแล้วพี่ก็กวาดไปลงไปแล้วอะไรเงี้ย อ่านี่ก็ bike sharing นะ โอเคครับก็ เมื่อคืนก็มีฝนตกก็มีน้ำท่วมหน่อยแถวนวมินทร์นะแต่ก็น่าจะแห้งหมดแล้วล่ะเดี๋ยวตรงไหนที่มีน้ำขังอยู่ก็บอกเมื่อวานมันก็ตกเกือบร้อยมิลเหมือนกันนะ ตรงแถวบางกะปินะฮะประมาณร้อยมิลบางกะปิ ตอนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูฝนนะวันนี้รู้สึกอากาศเย็นๆนะ วิ่งวิ่งสบายดีแต่ว่าก็มีความชื้นสูง ก็เดี๋ยวร่องมันจะถูกดันลงมาด้านล่างนะก็อาจจะมีช่วงที่ร่องความกดอากาศต่ำผ่านกรุงเทพอีกรอบนึงก็อาจจะมีฝนตกหนักอีกรอบนึงแล้วร่องก็จะถูกดันไปภาคใต้ละฝนก็จะลงไปที่ภาคใต้แทนนะก็ช่วงปลายเดือน ส่วนน้ำเหนือก็เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะก็ต้องบอกว่าทางสนชแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บริหารจัดการได้ดีนะน้ำในเขื่อนเยอะนะใกล้เคียงกับปีห้าสี่แต่ว่าน้ำที่ปล่อยมาน้อยกว่าเยอะเลยแสดงว่าเขามีการวางแผนดูแลมาตั้งแต่ต้นนะเฉลี่ยน้ำออกทางซ้ายท่าจีนทางขวานครนายกบางปะกงนะแล้วก็มีการผันน้ำมีการประสานงานการมีบทเรียนที่เราได้มาแล้วก็ทำให้การบริหารจัดการดีขึ้นนะน้ำที่ไหลลงมาก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะน้อยกว่าปีห้าสี่ปีห้าสี่ตอนนี้ประมาณ สามพันหกร้อย แล้วที่เขื่อนเจ้าพระยานั้นน้อยกว่าเยอะเลย ก็ไม่ต้องกังวลกันนะครับพวกเราก็ ตอนที่กังวลก็อาจเป็นฝนหนักในพื้นที่พวกเรนบอมอ่ะซึ่งบางทีเราคาดการณ์ยากแต่ก็ให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมไว้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อละก็เดี๋ยวเช้านี้มีประชุมเช้าเลยที่มหาดไทย กับท่านรัฐมนตรีที่ดูแลกรุงเทพมหานครแล้วก็มีประชุมสภาแล้วเดี๋ยวผมไปดูที่ ที่ไอ้ วชิระอีกโอเค ขอบคุณนะครับ โอเคอ่อนนุชเจ็ดสิบทับหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูให้เออแต่นั้นเป็นจุดที่เอาก่อนนะห้าสิบเก้าเจ็ดสิบทับหนึ่ง แล้วก็ย้ายไปถึงแปดสิบแปดสิบสอง โอเคไปครับสายละนะ ได้มีอะไรแจ้งมาครับสวัสดีครับ